วันนี้มีลูกค้านำจักรยานเก่าๆนะครับมาให้เราอัปเกรดเป็นจักรยานไฟฟ้า ขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยครับ จักรยานที่ทิ้งไว้ ดูครับ <laughs> ทิ้งไว้นานแล้วแหละผมเปลี่ยนทั้งชุดเลย เปลี่ยนทั้งยางข้างนอกข้างใน ตอนนี้เราก็ซื้อยางมาแล้วนะครับ เราต้องดูก่อนว่า ยางมันเป็น ขอบเท่าไหร่ ตัวนี้มันจะเป็นขอบ20วันนี้เราจะมาดูมือใหม่หัดงัดนะครับ นี่ครับ
งัดปุ๊บพังปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
ไม่ต้องใช้งัด อันนี้ดึงออกก็ออกไป
ตอนแรกนะครับ ก็คือเอาเทปพันเข้าไปก่อนเดี๋ยว
ฮะ ใจร้อน
เทปพันสายไฟพันเข้าไปก่อนกัน ไม่ให้มัน
อืม
ไปขูดยางในนั่นเทปพันสายไฟมา
อะไรหมด
นี่เอามาใหม่แล้ว
โอ้ไม่เอี่ยม
เตรียมมาให้แล้วนี่
เอี่ยมอ่อง
ครบยัง เกิน หาจุดเริ่มต้นไม่เจอ โอ้โห
อ๋อเออ
สายฮานี่ว่า ยางเก่า เดี๋ยวเอายางใหม่มา ด้านอ๋อโอเคลงเลย เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้สเตอร์มันจะอยู่ ด้านหน้าไปนั้น ด้านหลังไปนี้
ถูกแล้วสเตอร์ก็ต้องอยู่ซ้ายมือดิ
เพราะว่าโซ่จะอยู่ขวามือ
ก็ต้องอยู่
อ่ะโอเคต้องดูลายยางให้ถูก
ก็ถูกแล้วก็แบบนี้แหละ
แต่วันนี้มาดูอันนี้ก่อน อันนี้คืออุปกรณ์แบบ เปลี่ยนจักรยานธรรมดาให้เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ลูกค้าเขาสั่งมาให้เราเรียบร้อยแล้ว
แกนะ
ยังไม่แน่ใจว่าชุดเท่าไหร่ เอาแกะเลยอยากรู้แกะเลย เขาก็มีมาอันนี้กล่องควบคุมนะครับคร่าวๆ กล่องควบคุม นี่ก็เป็นพวกสายไฟก็ตัวเก็บสายไฟให้มันสวยงาม กิ๊บทองแดงอะไรพวกนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้มีแบตเตอรี่มาให้เราต้องเอามาใส่ ตั้งแบตเองครับมีกล่องควบคุมมีมอเตอร์หลักๆ2อย่าง นี่มอเตอร์เขาทดเฟืองมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นมอเตอร์แบบทด นะครับ นี่ตัวมอเตอร์ สีดำนี่ตัวนี้ทดเฟืองมาแล้ว เป็นสเตอร์แบบของจักรยาน อ้าวนี่มีกุญแจให้ด้วย อันนี้มันจะมีหน้าปัดไฟบอกว่าแบตเราเหลือเท่าไหร่นะครับ นี่ชุดแฮนด์คันเร่ง กับ กล่องควบคุมวันนี้เขาต่อมาให้แล้วด้วย เขาต่อมาให้แล้วด้วยเพราะว่าถ้าเกิดต่อผิด คือกล่องมันจะพังเลยนะครับ
ได้ไฟมาเต็มเลย
เรา
หรืออ่านไม่ได้จีน
เนี่ยปัญหามันคือภาษาจีนนี่แหละมันก็เลยงง
อ่านไม่ได้จีนโชว์เลย
ฮะ
อ่านไม่ได้จีนโชว์เลย
นี่ไง
จริง
จิงลุยเทค
ฮะ
เทคไงจิงลุยเทคโนโลยีจิงลุยเทค จิงลุยเทค มัน
นะเดี๋ยวตัดได้
มีกุญแจให้2ดอก
เอาไว้
โอ้อันนี้อย่าง 3M ครับอันนี้ของแท้ ของแท้ของแท้
ชุดต่อ
ชุดต่ออย่างดี
จะใส่ได้ ใส่ได้
มีให้ครบในตัวนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม
นี่ฮะ
คือถ้าเกิดมีจักรยานแบบจักรยานเราเสร็จแล้วเนี่ย เราตัวนี้มันไม่ยากเลย อันนี้เขาต่อมาให้เราด้วยเนี่ย นี่เขาต่อมาให้เลยนะครับเนี่ย อันไหนตรงที่มันเหลือนี่คือเราไม่ต้องต่อครบก็ได้มันเป็นพวกไฟเลี้ยวไฟอะไรคือสำคัญก็คือ ไอ้ไฟจากมอเตอร์เข้าแล้วก็ไอ้พวกคันเร่งมัน ก็ถึงขั้นตอนสำคัญนะครับก็คือการต่อวงจรเข้ากับกล่องควบคุมนะครับมาเรามาดูตัวนี้มีแบบ2ก้อนต่ออนุกรมกันนะครับให้ได้ไฟ24โวลต์เพราะว่า กล่องนี้มันรับไฟ24โวลต์ ครับไฟ24โวลต์ก็จะมาเข้า สายตัวนี้นะครับจะเป็นสายไฟเข้าก็คือ เป็นสายสีแดงดำเป็นสายเส้นใหญ่ ส่วนมากคนจะงงว่าเราต้องต่อยังไงก็คือมอเตอร์ จะเป็นสายเส้นใหญ่อีกเส้นหนึ่ง แบตจะเป็นสายเส้นใหญ่อีกเส้นหนึ่ง จะมีสายเส้นใหญ่ แค่สองชุดที่ออกจากกล่องควบคุมสายเล็กๆพวกนี้จะเป็นสายพวก ไฟหน้าไฟเบรกแล้วก็สายไฟชาร์จเข้าครับประมาณนี้แหละเราลองต่อดูได้ ลองต่อมั่วๆได้แหละแต่ว่าตัวนี้ต้องต่อให้มันตรงขั้วบวกขั้วลบครับ แบตเตอรี่24โวลต์เข้ามา แดงบวกดำลบ เข้ามาที่กล่องแล้วก็ อันนี้สาย มอเตอร์ สามารถเสียบสลับกันได้นะครับ ถ้าเกิดเสียบสลับกันไปสลับกันมาก็คือมันจะเป็นการกลับทางหมุนของมอเตอร์ ตอนนี้ต่อเรียบร้อยแล้วเรามาลองเปิดดู อันนี้สามารถลองเสียบดูได้ว่าตัวไหนเป็นสายไหนเพราะบางที มันไม่มีอะไรบ่งบอกเราเลยไงว่าอันนี้คือสายไหนนี่คือสายไหน สำหรับไอ้ยี่ห้อถูกๆบางรุ่นนะมันจะไม่มี ถ้าเราต่อถูกต้องก็จะขึ้น แบบนี้ 22 โวลต์กว่าๆ .9 ก็คือไฟของแบตอันนี้ไฟแบตไม่เต็มนะครับเปิดแล้วเอามาลองบีบคันเร่งดูมอเตอร์ มอเตอร์ทำงานเป็นมอเตอร์ทดเฟืองนะครับนี่คือทดแล้วรอบก็จะไม่เร็วมาก สำหรับจักรยานก็พอดี นี่แรงสุด แล้วก็ผ่อนลง โอเค คร่าวๆมีแค่นี้ครับสำคัญที่แบตเตอรี่กับมอเตอร์เราต้องต่อให้มันถูกโดยเฉพาะแบตนี่ห้ามกลับขั้วเด็ดขาด แดงบวกดำลบเข้ากับสายเส้นใหญ่ที่ออกจากกล่องควบคุมแล้วก็ มอเตอร์ก็จะเป็นสายเส้นใหญ่อีกคู่หนึ่งเป็นไฟออก ไป ครับพวกนี้ก็ ไฟเบรกไฟหน้าอะไรแล้วแต่ อันนี้เป็นสเตอร์ที่เราใส่เพิ่มเข้าไป นะครับเป็นสเตอร์ซ้าย ที่เราจะใช้ใส่กับมอเตอร์จะอยู่ลักษณะนี้ นะครับก็ตรงนี้เป็นแท่นที่เราเชื่อมเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะวาง มอเตอร์เราลงไปตรงนี้ นะครับ ในชุดที่เขาแถมมาให้มันจะมีตัวนี้อยู่แต่ว่านี่เป็นจักรยานรุ่นเล็กมันไม่พอดีกัน นะครับตอนนี้เราก็เลยทำเพิ่มเติมขึ้นมาเองต่างหาก อันนี้ตัดเหล็กเชื่อมขึ้นมาแล้วก็พ่นสีเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้